بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم علمنا ما ينفعنا يا رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله بنعمته تتم الصالحات الحمد لله على كل حال บรรดาการสรรเสริญทั้งมวลนั้นเป็นกรรมสิทธิ์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยความโปรดปรานของพระองค์สิ่งที่ดีงามทั้งหลายจึงได้สมบูรณ์ ขอสรรเสริญต่อพระองค์ขอชุกรขอบคุณต่อพระองค์ในทุกสภาพ อัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้เราได้มาพบปะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในการบรรยายในการอธิบายหะดีษ จากตำราเตาดีอะห์อัลอะห์กามมินบุลูกิลมารอม ครับวันนี้เราก็ได้มาถึงหะดีษที่สิบสามนะครับ อันอบีวากิดอัลไลซีรอฎิยัลลอฮุอันฮุกาละ กาลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มากุติอะมินบะฮีมะตินวะฮิยะฮัยยะตุนฟะฮุวะมัยยิต อัครจะฮุอบูดาวูดวะติรมิซีวะฮัสซะนะฮูวัลลัฟซุละฮู รายงานจากท่านนบีวากิดอัลไลซี ท่านนบีวากิดอัลไลซีนี่ก็คืออัลฮาริสบุตรของอัลฟ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านเสียชีวิตเมื่ออายุประมาณหกสิบห้าหรือหกสิบแปด นะครับแห่งการฮิจเราะห์ศักราช ที่นครมักกะฮ์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่า มากูติยมินบะฮีมะติน ส่วนใดก็ตามที่ถูกตัดออกมาจากนะครับออกมาจากสัตว์ นะครับไม่ว่าจะเป็นอูฐเป็นแกะ นะส่วนหนึ่งส่วนใดของมันที่ถูกตัดออกมานั้น วะฮิยะฮัยยะนะครับที่ยังมีชีวิตอยู่ ฟะฮุวะมัยยิตุน ถือว่าเป็นเหมือนเนื้อของสัตว์ที่ตายเอง ก็ถือว่าเป็นนะยิสเป็นสิ่งที่ฮารอมต้องห้ามนะครับไม่อนุญาตให้รับประทานได้ ท่านอบีวากิดอัลไลซีเนี่ยได้เล่าว่านะครับมันมีสาเหตุของหะดีษบทนี้ ท่านได้บอกเอาไว้ว่าขณะที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินทางสู่นครมะดีนะห์ ชาวเมืองมะดีนะห์เนี่ยพวกเขาเนี่ยชอบหนกอูฐ แล้วก็หางแกะนะครับพวกเขาจะตัด ทั้งๆที่มันยังมีชีวิตอยู่นะครับตัดออกไป นะเอาไปปรุงอาหารเอาไปทำกิน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวหะดีษบทนี้ขึ้นมาว่า มากูติอามินบะฮีมะ นะครับสิ่งใดก็ตามส่วนใดก็ตามที่ถูกตัดจากบะฮีมะนะครับถูกตัดออกมาออกมาจากสัตว์สัตว์ในที่นี้ก็คือ ประเภทอิบินนะครับประเภทอูฐหรือว่ากอนำแกะหรือว่าพวกวัวพวกอะไรเนี่ย ไว้ยะไฮยะนะครับ ทั้งๆที่มันยังมีชีวิตอยู่ นะครับอยากจะกินหางของมันอยากจะกินโหนกของมันก็ตัดเอามาเฉยๆนะแล้วก็เอามา ทำอาหารนะครับ ฟะฮุวะมัยยิตุนท่านนบีได้บอกเอาไว้ว่า ถือว่ามันเป็นเหมือนกับเนื้อของสัตว์ที่ตายเอง นะมันก็คือเนื้อของสัตว์ที่ตายเองที่มันเป็นนาจิสที่มันเป็นอะไรครับเป็นสิ่งฮารอมต้องห้ามไม่อนุญาตให้รับประทานได้ หะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ฮัสซันนะครับ บันทึกโดยอบูดาวูดแล้วก็ติรมิซี แล้วก็อิหม่ามติรมิซีบอกว่าเป็นหะดีษที่ฮัสซัน วัลลัฟซุละฮูสำนวนหะดีษบทนี้เป็นสำนวนของท่าน นะครับดังนั้นหะดีษบทนี้เป็นหะดีษฮัสซัน หะดีษบทนี้เนี่ยได้ถูกรายงานมาจากสี่สายรายงานด้วยกันนะครับจากซอฮาบะห์สี่ท่านด้วยกัน มีใครบ้างครับก็มีท่าน อันอบีซะอีดนะครับ วะอบีวากิดอัลไลซี วะบนุอุมัรนะวะบนุอุมัรวะตะมีมอัดดาอัดดารีนะครับสี่ท่านด้วยกันซอฮาบะห์สี่ท่านด้วยกัน หะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ฮัสซัน นะครับสิ่งที่เราได้รับจากหะดีษบทนี้นะครับก็คือ ส่วนใดก็ตามนะครับที่ถูกตัดออกมาจากสัตว์ นะครับในขณะที่มันยังมีชีวิตอยู่ นะครับ ก็ถือว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นนายิสเป็นสิ่งที่ฮารอมต้องห้ามไม่อนุญาตให้นำมารับประทานได้นะครับ แล้วก็บะฮีมะห์ในที่นี้ก็หมายถึงอูฐ นะครับหมายถึงอูฐหมายถึง แกะหมายถึงวัวนะครับ กล่าวชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ได้บอกเอาไว้ว่าวะฮาซามุตตะฟะกุนอะลัยฮิบัยนัลอุลามะ นะครับสิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เห็นพ้องต้องกันนะครับระหว่างอุลามะระหว่างปราชญ์ทั้งหลาย ก็คือ การไปตัดเอาส่วนหนึ่งส่วนใดของสัตว์ นะครับเพื่อที่จะเอาไปทำอาหารไปปรุงอาหารอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้าม นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ทรมานสัตว์ นะครับทรมานสัตว์ยังไม่พอนะครับสิ่งที่ตัดมานั้นฮารอมกินอีก ดังนั้นตรงนี้ถือว่าอิสลามได้ห้ามเอาไว้เพราะว่ามันมีที่ไปที่มานะครับสมัยก่อน นะครับสมัยที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพไปที่นครมะดีนะห์ใหม่ๆนะครับชาวเมืองมะดีนะห์เนี่ยเขาชอบนกอูฐ หางแกะนะครับเขาก็ตัดออกมา ท่านนบีก็จึงพูดคำนี้ออกไป มากูติอามินบะฮีมะ วะฮิยะฮัยยะฟะฮุวะมัยยิตนะครับ ถูกยกเว้นบางอย่างบางประการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ส่วนหนึ่งส่วนใดจากสัตว์นะครับที่ถูกตัดออกมานะครับที่ว่ามาเมื่อกี้นะคือเป็นสิ่งฮารอมสิ่งที่ต้องห้าม แต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยถูกยกเว้นนะครับเช่นฟาราตุนมิสแล้วก็ กอซาลมิสนะครับฟาราตุนมิสนี่ก็คือหนู มันมีหนูชนิดหนึ่งนะครับที่หางของมันเนี่ยเป็นชะมดเชียงเป็นกลิ่นหอมมันมีกลิ่นน้ำหอม นะครับ พ่อค้าเนี่ยเขาชอบมากเลยถือว่ามีราคาแพงมากเขาก็ตัดหางมันส่วนที่มันเป็นน้ำหอมนั่นนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ อนุโลมนะครับเป็นสิ่งที่ถูกยกเว้นเช่นเดียวกันนะครับกอซาลอัลมิสนะครับกอซาลนี่ก็คือกวาง กอซาลมิสนะครับที่เขาเรียกว่า กวางชะมดตัวผู้ นะครับกวางชะมดตัวผู้ กวางชะมดตัวผู้เนี่ยมันจะมีมิสมิสเนี่ยคือเป็นสารที่มีลักษณะเป็นไขที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวและติดทนนาน มิสนะครับที่บอกเป็นน้ำหอมน้ำหอมที่มีความหอม มีกลิ่นหอมที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ติดทนนานนะครับคนชอบใช้กันแล้วก็มันมีราคาแพง นะครับแล้วก็หายาก นะครับมันเป็นสารนะครับเป็นสารชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเป็นไข นะครับที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวแล้วก็ติดทนนาน นะครับแล้วก็กวางชะมดเนี่ยนะครับกวางชะมดเนี่ยมันจะอาศัยอยู่ตามแถบ เอเชียใต้ นะครับแล้วก็ตามเทือกเขาหิมาลัย นะครับ วิธีการเก็บเอาไขมิสที่ง่ายที่สุดก็คือนะครับ ฆ่ามันให้ตาย แล้วก็ตัดเอาต่อมไขมิสซึ่งอยู่ในบริเวณท้องใกล้กับสะดือและอวัยวะสืบพันธุ์ของมัน นะครับอันนี้คือ สิ่งที่อนุญาตให้ นะครับสิ่งที่ ถูกยกเว้นนะครับ มันจะเป็นถุงดำๆนะครับและในถุงนั้นจะมีไข นะครับมีสารที่เป็นไข นะที่เป็น มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของมันแล้วก็ติดทนนาน นะครับเขาก็จะตัดออกมานะครับ ก็มันก็จะเปรียบเหมือนกับเป็นไข่หรือว่าจะเป็นลูกของปศุสัตว์ที่เกิดมานะครับประมาณนั้น ก็ถือว่าถูก อนุโลมนะถูกยกเว้น นะครับ ดังนั้นหะดีษบทนี้นะครับก็ให้ความรู้เรานะครับให้เราได้รับทราบถึงว่า ไม่ให้ทรมานสัตว์ นะครับอย่าไปทรมานสัตว์จะไปตัดส่วนหนึ่งส่วนใดของมันมาทำอาหารในขณะที่มันยังมีชีวิตอยู่อันนี้ไม่ได้ และถ้าตัดออกมาแล้วสิ่งนั้นถือว่ามันเป็นไมยิต นะครับถือว่าเป็นมัยยิต ก็คือเป็นเนื้อของสัตว์ที่ตายเองนะครับเนื้อของสัตว์ที่ตายเองเนี่ยซากสัตว์เนี่ยถือว่ามันเป็นสิ่งที่ฮารอม สิ่งที่ต้องห้ามทานก็เป็นบาปนะครับ ดังนั้น มันทานไม่ได้มันฮารอมแล้วก็เป็นการทรมานสัตว์นะครับท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านถูกส่งมาเพื่อความเมตตาต่อ บรรดาชาวโลกทั้งผอง ดังนั้นตรงนี้ก็อิสลามได้สอนเรานะครับได้บอกเราถึง การสงสารต่อสัตว์นะครับ สัตว์ที่เราจะนำมาเป็นอาหารเราก็ต้องเชือดมันซะก่อน นะครับการเชือดสัตว์ ตามบทบัญญัติของอัลอิสลาม นะครับถือว่าเป็นการไม่ทรมานสัตว์ ก่อนที่จะเชือดมันก็ไม่อนุญาตให้ไปทุบไปตีไปทรมานมัน แต่ถ้าหากว่ามันเป็นสัตว์บางประเภทที่มัน ยากลำบากในการเชือดมัน นะบางทีอาจจะอาจจะต้องมีการไล่ล่า นะครับอันนี้ก็มีข้ออนุโลมบางสิ่งบางอย่างก็อนุมัติ นะครับบางทีการไล่ล่า นะครับด้วยความยากลำบากต้องการที่จะนำมาทานเป็นอาหาร นะแต่มันเชือดยากเหลือเกินมันหนี ก็ต้องออกล่าบางทีบางส่วนบางอะไรก็ บางส่วนของมันอาจจะถูกตัดมาก็ได้ นะครับอันนี้ก็ถูกอนุโลมถูก มีข้อผ่อนผัน นะครับทุกมีข้อยกเว้น ดังนั้นเกี่ยวกับเรื่องของปศุสัตว์ทั้งหลายเราต้องมีความเมตตาสงสารมัน นะครับเวลาเราจะนำมาเป็นอาหารเราก็ต้องมีการเชือด ด้วยวิธีการที่ดีๆนะครับห้ามทรมานมันก่อนนะครับห้ามไปตัด ส่วนหนึ่งส่วนใดของมัน นะครับให้ทำการเชือดด้วยกับมีดที่คมที่สุด นะครับนี่คืออิสลามอิสลามได้สอนให้ให้เรานั้นให้มีความเมตตาต่อสิงสาราสัตว์ทั้งหลายนะครับแม้ว่าสิงสาราสัตว์ที่อนุมัติให้เราทานเนื้อของมันได้ เราก็ต้องนำมาเชือดนะครับเชือดที่คอ นะครับเชือดที่คอ เชือดให้เลือด ไหลและเลือดพุ่งออกมานะครับในคอเนี่ยมันจะมีอยู่สี่เส้นด้วยกัน บางทัศนะก็บอกว่าสองในสี่ก็ได้บางทัศนะก็บอกว่าต้องสามในสี่นะให้ขาด นะให้เลือดไหลให้เลือดพุ่งออกมานะต้องกล่าวบิสมิลลาห์แล้วก็คนเชือดต้องเป็นมุสลิมนะอันนี้คือเงื่อนไขต่างๆในการเชือดนะครับแล้วก็มารยาทในการเชือดนั่นก็คือลับมีดให้คมนะครับแล้วก็อย่าทรมานสัตว์นะครับต้องผ่อนคลายมันอันนี้คืออิสลามนะครับอิสลามได้สอนเราแม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องของปศุสัตว์นะครับที่เราจะนำมาเป็นอาหารอิสลามก็ได้สอนเอาไว้ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับอันนี้ก็เป็นความรู้อันยิ่งใหญ่ นะครับที่อิสลามได้สอนเราที่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมาสอนนำมาบอกพวกเราอันไหนได้อันไหนไม่ได้อันไหนฮาลาลเป็นที่อนุมัติอันนั้นอันไหนฮารอมอันไหนเป็นสิ่งที่ต้องห้ามท่านศาสดาได้มาชี้แจงได้มาบอกกล่าวไว้หมดแล้วอัลฮัมดุลิลละห์นะครับสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชุกรขอบคุณต่อพระองค์ในเนียมะห์ในความโปรดปรานที่พระองค์ได้ทรงประทานความรู้ให้กับเราครับวันนี้ก็ ขอจากลากันไปก่อนนะครับด้วยคำกล่าวว่าอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมิกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์